สวัสดีค่ะคุณผู้ชมฝากกดติดตามช่อง Thip Money ด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะทิปจะมารีวิววิธีในการลงทะเบียนเลือกตั้งนอกเขตนะคะ ในระหว่างวันที่ 25 มีนาคมจนถึง 9 เมษายนนี้นะคะสำหรับคนทำงานที่ไกลบ้านอย่างเรานะคะ หรือไม่สะดวกไปใช้สิทธิ์ที่อยู่ตามภูมิลำเนาทะเบียนบ้านนะคะ มีขั้นตอนในการทำดังนี้นะคะ 1 นะคะ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์สำนักบริหารการทะเบียนนะคะ 2 นะคะ ให้เราเลือกการเลือกตั้ง 3 นะคะ ให้เราเลือกลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตนะคะ ค่ะทีนี้ก็ให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเราลงไปนะคะ ก็จะมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก เลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ และก็ชื่อนามสกุลที่เป็นภาษาไทยนะคะ ไม่ต้องใส่นาย นางสาว แล้วก็นางไม่ต้องใส่นะคะ และก็วันเดือนปีเกิดที่ปรากฏในบัตรประชาชนของเรานะคะ และก็รหัสประจำบ้านนะคะ รหัสประจำบ้านนะคะ จะอยู่ตรงหัวมุมบนด้านซ้ายของสำเนาทะเบียนบ้านหรือของทะเบียนบ้านนะคะ จากนั้นก็ให้เรากดตรวจสอบข้อมูลนะคะ พอมาถึงหน้านี้นะคะก็จะขึ้นว่าเรานะคะสามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ที่ไหนนะคะ และก็จะบอกวันที่เลือกตั้งล่วงหน้าก็คือวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 นะคะ จากนั้นก็ให้เราเลือกจังหวัดที่เราต้องการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ และก็เลือกเขตที่เราสะดวกไปใช้สิทธิ์นะคะ จากนั้นก็เลือกบันทึกข้อมูลนะคะ จากนั้นก็จะขึ้นว่าให้เรายืนยันข้อมูลนะคะ เราก็กดยืนยันได้เลยนะคะ และก็จะขึ้นมาลงทะเบียนสำเร็จนะคะ ก็ให้เรากดปิดได้เลยนะคะ ต่อมานะคะในหน้านี้นะคะก็จะขึ้นเป็นชื่อของเรานะคะ เขตที่เรามีสิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็วันเลือกตั้งวันที่ 7 พฤษภาคมนะคะ และก็ข้อมูลการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตนะคะ ก็คือจังหวัดที่เราต้องการจะไปเลือกตั้ง และก็สถานที่ที่เราจะไปนะคะ และเราก็สามารถพิมพ์เอกสารได้เลยนะคะ หรือเราจะไม่พิมพ์ก็ได้นะคะ ทิปแนะนำให้พิมพ์นะคะ เพื่อเป็นหลักฐานในการยืนยันที่เราจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันว่าเราใช้สิทธิ์ลงทะเบียนเลือกตั้งนอกเขตเรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันที่ 7 พฤษภาคมก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ